โอเค เป็นไง โอเค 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 ดังแล้ว แล้วก็ประกาศคนดูทุกท่านตอนนี้เดลี่เช่น คือผมงาน ติดธุระนั่นเอง ขอไว้ครับเทียมไปทีนี้ก็ ขอผมจะไลฟ์ทีมได้ถึงผมได้แบบ ยานนะคือแบบเวลาว่างจริงอ่ะ ตอนนี้ผมมันติดธุระส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานเยอะครับผมก็ คงไม่ได้ตีพอพักใจแล้วล่ะคงมานั่งไลฟ์แบบคือไม่ไลฟ์ตีในช่วงนี้ ผมขออนุญาตทำแนว music ก่อนนะแต่ก็ผมจะได้คลิปวันนี้ลง คลิปผมไม่บอกนะ เดี๋ยวเป็น sound music เยอะมาก แล้วก็ผมใช้ พยายามใช้งานตรงนี้ครับผมอย่าเช็ดนะ นี่ครับชื่อทีมให้ เดี๋ยวขอปรับเสียงอ่ะ โอ้โหน่าไม่ทราบบอกกูแปลกกูก็ปรับขึ้นแล้วนะเนี่ยเดือนนี้ โอเค ผมต้องใส่เข้าแบบนะ แล้วก็ผมอาจมา live stream ว่านะครับ คือวันนี้ผม live stream ทำได้ถึงวันที่10แล้วเกียร์ที่เลยท่านเดี๋ยวรอนะเกียร์ใกล้จบแน่ มันใกล้จบแล้ว แล้วก็ใครดูคลิปปัจจุบัน เดี๋ยวผมจะทำคลิปแนวตัดต่อผมเพื่อไทยไลฟ์ส่วนตัวนะ แล้วก็ใครอยากเข้าเฟซผมเข้า Discord ได้นะครับ Discord แต่ทิ้งไว้ให้อยู่ใต้ลิงก์ท่านนะ เดี๋ยวโดนว่าใครเข้า Discord ก็ขอได้ขอได้ขอได้เดี๋ยวเข้าได้ <coughs> ก็อะไรดีนี่ไปนะผม บ๊ายบายนะครับ ไซโนรัชจ้ะ